นี่คือผอ.อมรุทัยพี่สาวสุดสวยและใจดีของผม ส่วนนี่ฟองน้ำคนที่ผมตกหลุมรัก และนี่ครูน้ำฝนสุดเฮี้ยบ คนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตผม ส่วนผมอาชิ นายหน้าจืดที่ไม่เอาไหน และนี่คือเรื่องราวความรักของผม แต่ก่อนที่จะไปชม ช่วยกันถล่มไลค์และไปชมมาพร้อมกันเลยครับ คุณครูคนใหม่กับนายหน้าจืด
น้องดาววีคิดสมาย
ฟองน้ำ เธอบอกมา ว่าเธอจะเลือกใคร
นี่อาชิจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้อีกเหรอว่าฉันเลือกใคร
ฟองน้ำ ถ้าให้เราหักด้ามพาด้วยมือ เราก็หักได้ แต่ถ้าจะให้เราหักห้ามใจจากเธอ เราทำไม่ได้ แฟนใหม่เธอหน้าคุ้นคุ้นเหมือนคนที่คุณบอกว่า
นี่อาชิโลกยังมีพระจันทร์แต่ตัวฉันอะขาดพี่กีตาร์ไม่ได้
ฟองน้ำ
เจ้าหน้าจืดฉันบอกให้เลิกยุ่งกับแฟนฉัน ให้มันรู้ซะบ้างว่าเงินน่ะมันซื้อได้ทุกอย่างแหละ
โห บ้านผมก็รวย ฟองน้ำพ่อเราเป็นเจ้าของโรงเรียนนะ
แต่พ่อเธอให้เธอใช้วันละ100กระจอก
ไม่ใช่สักหน่อยพ่ออัพตังค์ให้เราเป็น150แล้ว
พี่กีตาร์อย่าไปเสียเวลาเลยเราไปหาของกินอร่อยๆกันดีกว่า
ได้จ้ะไป
ฟองน้ำ
ยังห่วงกันอยู่บ่
ฟองน้ำ
กันอยู่
ฟองน้ำ ฟองน้ำ
ก็ได้ท้อ
อาชิหยุดเพ้อเจ้อได้แล้วก็แค่ผู้หญิงคนเดียว
นั่นแค่ผู้หญิงคนเดียวที่ไหน นั่นคือหัวใจของผมเลยนะ
อาชิเรียนให้มันจบก่อนเรื่องอื่นน่ะค่อยว่ากัน
เรียนอีกแล้วเหรอ บ้านเราก็มีเงิน พ่อเราก็เป็นถึงเจ้าของโรงเรียน พี่ออมก็เป็นถึงผอ.แล้วจะให้ผมเรียนไปทำไม
อาชิ เรียนเพื่ออนาคตของเธอเพื่อให้เธอเป็นคนไง
แล้วผมไม่เป็นคนตรงไหน
เธอลองนึกดีๆสิอาชิคุณครูกี่คนแล้วที่ต้องลาออกเพราะเธอ
ไม่รู้ไม่ได้นับ ไม่มีใครกล้าสอนผมก็ดีแล้ว
ใครว่าไม่มีใครกล้าสอนเธอ คุณน้ำฝนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะผอ.คุณอาชิ
โห หน้าอ่อนอย่างเงี้ย จะอยู่ได้สักกี่วัน
อ่อนเหรอ ครูจะถือว่าเป็นคำชมนะอาชิ
ครูจะถือว่าเป็นคำชมนะอาชิ
หืมล้อเลียนฉันเหรอ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้ ขอโทษ
โอ้ยพี่ออมโอ้ยพี่ออม
ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
พี่ออมช่วยด้วยโอ้ย
พี่ไม่เห็น พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย พี่ไม่เห็น
พี่ออม
จะขอโทษหรือไม่ขอโทษ ขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
ไม่
จะขอโทษไม่ขอโทษ
ขอโทษครับครูน้ำฝน
ยกมือไหว้ด้วย
ขอโทษครับครูน้ำฝน
ก็แค่นี้แหละ
ตอนที่ฉันไม่มีใคร ไม่ว่าเหงาหรือ
ครั้งนี้ครั้งแรกค่ะ แต่ฝนเชื่อว่าฝนเอาเด็กอยู่
เด็กคนอื่นน่ะผอ.ไม่ห่วงหรอก แต่อาชิน้องผอ.นี่สิ เอาเรื่องอยู่นะ
ก็ให้มันรู้ไปว่าเด็กเมื่อวานซืนแค่นี้ฝนจะเอาไม่อยู่
ถ้าครูน้ำฝนทำสำเร็จผอ.ก็จะเซ็นใบรับรองให้ครูน้ำฝนเป็นครูของสถาบันนี้
ได้เลยค่ะผอ.ปิดดิว อะไรกันเนี่ยครูมาวันแรกอาชีก็ไม่มาเลยเหรอ
ก็ปกตินะคะคุณครูอาชีก็ไม่มาอยู่แล้ว ถึงมาก็ไม่เข้าห้องเรียนค่ะคุณครู
อาชิ ไม่ว่าฉันจะต้องใช้กี่วิธี ฉันจะต้องเปลี่ยนเธอให้เป็นคนใหม่ให้ได้
ครูน้ำฝนใจเย็นๆนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้
ไม่ได้ค่ะผอ.หน้าที่ของครูต้องทำให้นักเรียนเป็นคนดีให้ได้ บอกมาค่ะผอ.บอกมาว่าบ้านอาชิอยู่ไหน
มันไกลมากนะคะครูน้ำฝน
ผอ.
แต่ผอ.ว่า
บอกมา ฝนจะทำทุกอย่างเพื่อให้อาชิกลับมาเรียนให้ได้
ค่ะ บ้านอาชิอยู่จรัญสนิทวงศ์ถ้าไปจากนี้ก็3 ชั่วโมงเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะผอ.
ครูน้ำฝนรถมันติดมากเลยนะคะ โถ แล้วจะเดินอ้อมทำไมเนี่ยครูน้ำฝน
โห ในห้องนอนหรือห้องส้วมเนี่ยเหม็นจังเลย ฉันว่าถังขยะหน้าบ้านฉันยังดูดีกว่านี้เลย อาชิ ไปโรงเรียน ไปโรงเรียน
ใครอะบุกรุก คุณน้ำฝน
นี่อย่า over acting ให้มากนะทำอย่างกับเห็นผี
โอ้ผมว่านะเห็นผียังดีกว่าเห็นคุณน้ำฝนอีก
ว่าฉันเหรอลุกลงไปอาบน้ำไปโรงเรียนลุก ไป เร็ว นี่แหละนะลูกคนรวย ประชดตัวเองด้วยการปล่อยชีวิตไปวันๆน่าสงสารจริงๆอาชีเอ้ย นี่ห้องหรือรังหนูเนี่ย เฮ้ย เอ๊ะ นี่มันรูปใครอะ รูปฟองน้ำนี่ แหมอาชิ ชอบฟองน้ำเหรอเนี่ย
ไม่มีมารยาท แอบดูรูปของคนอื่นเขา
เฮ้ยเฮิร์ตด้วยอย่าบอกนะว่าอกหักจากฟองน้ำ
แล้วมันเป็นเรื่องอะไรของคุณครู ผมอกหักแล้วมันใช่เรื่องของคุณครูไหม
อาชิ นี่อาชิครูจะบอกอะไรให้นะ หน้าตาเธอก็หล่อ เธออะมีโอกาสได้เจอผู้หญิงที่ดีๆกว่านี้ตั้งเยอะ
แต่หัวใจผมอยู่กับฟองน้ำ ครูไม่เคยอกหักครูก็ไม่รู้หรอกว่ามันเจ็บแค่ไหน
อาชิ ทำไมฉันจะไม่รู้ฉันก็เพิ่งอกหักมา แล้วฉันก็รู้ด้วยว่าน้ำตาช่วยอะไรฉันไม่ได้
คุณน้ำฝน
อาชิ
คุณน้ำฝน ผมจะต้องทำยังไงถึงจะลืมฟองน้ำได้
ไม่ยากเธอก็แค่ตั้งใจเรียนทำตัวให้มีประโยชน์จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ครับคุณน้ำฝน ผมสัญญา
ตอนที่ฉันไม่มีใคร
ว่าผมจะไปเรียนทุกวัน
ไม่ว่าเหงาหรือเศร้าเพียงใดก็มีแต่เธอช่วยปลอบใจดูแลไม่ห่างรู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันใจข้างในยังไว้วันความ
และผมจะทำตัวให้มีคุณค่า คุณน้ำฝน คุณครูครับ ผมว่าวันนี้เราไม่ต้องไปโรงเรียนแต่เราไปดูหนังพักสมองกันไหมครับคุณครู
ไม่ได้อาชิไปเรียนก่อนแล้วหลังเลิกเรียนอ่ะค่อยว่ากัน
ก็ได้ครับคุณครูน้ำ
อาชิไปไปห้องเรียนได้แล้ว
อาชิ
ฟองน้ำ
อาชิ
ฟองน้ำ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงร้องไห้
พี่กีตาร์เขาทิ้งเราไปแล้วอาชิ เรากลับมาเป็นแฟนกันเหมือนเดิมได้ไหม
อาชิ
ได้ที่ฟองน้ำ ได้ทุกเมื่อ
ไม่ได้อาชิ เธอจะทำแบบนี้ได้ยังไง
แบบไหนครับคุณน้ำฝน
ใช่ แบบไหนคะ แล้วคุณน้ำฝนร้องไห้ทำไม
เปล่า ฝุ่นมันเข้าตา อาชิ ฟองน้ำเพิ่งหักอกเธอ เธอจะกลับไปไม่ได้นะ
แต่ผมกับฟองน้ำจะคืนดีกันนะครับ
ใช่
ดี ถ้าอย่างนั้นครูจะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยกันโหวตหน่อยนะคะ ว่าจะให้อาชิคืนดีกับฟองน้ำหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมทำไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะครับ
โหวตกันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟนะคะ อาชิแน่ใจเหรอ อย่าไปยุ่งกับฟองน้ำไม่ออกไปฟองน้ำอาชิ หืม จะมากไปแล้วนะ
ขุนเดช พญานาคพบรัก EP 1
เจ้าทาวิน จนป่านนี้เจ้ายังไม่หยุดหาเรื่องเราอีกเหรอ
แล้วใครอยากให้เจ้าเกิดมาจนล่ะ เจ้าเดช
ถึงข้าจน แต่ข้าก็ไม่เคยรังแกใคร ไม่เหมือนเจ้าหรอก
พูดได้ดี อย่าลืมนะ ก็เพราะความจนของเจ้า ถึงได้เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดา ผิดกับข้า เจ้าดูข้าสิ เป็นถึงหมื่นทาวิน องครักษ์ประจำมหาอุปราช
เอาล่ะ ท่านหมื่น ข้ารู้ว่าข้าต่ำต้อย ข้าเจียมตัว ข้าขอไปทางของข้าก็แล้วกัน
เดี๋ยว จะไปไหน
มีอะไรอีกล่ะ ท่านหมื่น
ข้าเป็นถึงหมื่น เหตุใดเจ้าถึงไม่ทำความเคารพข้า ว่าอย่างไร อยากโดนอาญาหรือ
ฉันลาละจ้ะท่านหมื่น
<laughs> เจ้าเดช เอ๊ะ ลูกสาวบ้านใดมานอนรอเราอยู่ที่นี่ โอ้ยผิวขาวเหมือนหยวกกล้วยเหตุใดเราถึงไม่เคยพบหน้าเจ้านะ เอ๊ะสร้อยนาคี แปลกแฮะ อย่ากันนั้นเลยมาเป็นภรรยาเราเถิด
เฮ้ย จะทำอะไรอะ เราเผลอหลับแป๊บเดียวกล้ามาลวนลามเราหรือ
เจ้านั่นแหละกล้าถีบท่านหมื่นยังข้าเลยหรือ ชอบให้ใช้กำลังใช่ไหม
หืมบ้านเมืองมีขื่อมีแปรกล้าทำเยี่ยงนี้เลยหรือ
<laughs> ข้านี่แหละคือกฎหมายบ้านเมือง
หืมจะมากไปแล้วนะ
พญานาคเหรอเนี่ย
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เจ้าพี่ บ้านเมืองเรามิได้เกิดอาเพศเช่นนี้มานานแล้วนะ
เกิดเรื่องแล้วพระพุทธเจ้าข้า
เกิดเรื่องอะไรหมื่นทาวิน
เกิดเรื่องอะไรขึ้นน้องพี่
ทอดพระเนตรดูเองเถิดพระพุทธเจ้าข้า
ฮะพญานาค
เอ๊ะ พญานาคขึ้นมาอาละวาดได้เยี่ยงไร พระมหาอุปราช
เจ้าพี่ทำไงดีเพคะ
ไม่ต้องตกใจใจเย็นไว้
เป็นอะไรหรือเปล่าพระพุทธเจ้าค่ะ
เจ้ามีฝีมือหรือช่วยเราด้วย
เจ้าเดช มันผู้นี้เป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาพระพุทธเจ้าค่ะ
หุบปาก เจ้าเป็นถึงองครักษ์แต่กลับปล่อยให้พระมหาอุปราชตกอยู่ในอันตราย
อย่ามัวพูดมากนะหากเจ้าเก่งจริงก็จัดการพญานาคสิ
หากเจ้าช่วยเราได้เราจะไม่ลืมบุญคุณเลย
พระพุทธเจ้าค่ะ นี่ เราไม่อยากทำเจ้านะ กลับวังบาดาลของเจ้าไป
นี่เจ้าหน้าจืดสงสัยอยากเป็นอาหารของเรามั้ง
เป็นนาคีหรอกเหรอเนี่ย นี่สวยก็ไม่สวย อย่ามายุ่งวุ่นวายบนโลกมนุษย์เลย เราไม่อยากทำเจ้านะ
ตอนแรกเราว่าจะจับเจ้ากินแต่พอมาพูดแบบนี้เราเปลี่ยนใจแล้วเราจะจับเจ้าไปทำปุ๋ย
ปุ๋ยเหรอ หน้าตาดีอย่างนี้ เจ้าจับทำปุ๋ยได้ลงเหรอ
โอ๊ย เลิกต่อปากต่อคำกันได้แล้ว จัดการพญานาคสักที
พระพุทธเจ้าค่ะ ไม่ไปแน่ใช่ไหม เฮ้ย
โอ๊ย ฝากไว้ก่อนเถอะ เรามาเอาคืนแน่
และรีบมาเอาคืนล่ะ
เย้
ข้าพระพุทธเจ้าชื่อเดช เป็นชาวบ้านอยู่ท้ายเมืองพระพุทธเจ้าค่ะ
หืม พ่อเดช เจ้ามีบุญคุณกับเรามากเลยรู้ไหม เจ้าพี่ รับพ่อเดชเข้าสังกัดดีไหมเจ้าคะ
ดีสิ คนมีฝีมือเยี่ยงนี้ ปล่อยไปก็น่าเสียดาย
พระมหาอุปราชมีองครักษ์อยู่แล้วนะพระพุทธเจ้าค่ะ
ทาวิน เพลานี้มิใช่เรื่องของเจ้า
พระพุทธเจ้าค่ะ
เอาล่ะ พ่อเดชเข้ามาใกล้เราสิ
พระพุทธเจ้าค่ะ
นับแต่นี้สืบไปเบื้องหน้า เจ้าคือขุนเดชสุกลพัฒน์ศัตรูพ่าย
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
รายการเจ้าเดช กล้าทำข้าเชียวหรือ
พูดใหม่สิหมื่นทาวิน
ท่านขุนเดช เรื่องที่ผ่านมาแล้วก็แล้วกันเถอะอย่าถือความกันเลย
พูดได้ดีหมื่นทาวินทำไมหรือ จ้องหน้าข้าปานจะกลืนกินอาฆาตข้าหรือ
ไม่ขอรับท่านขุนเสร็จธุระแล้วข้าขอตัวก่อนนะขอรับ
เดี๋ยวหมื่นทาวิน เจ้าลืมอะไรหรือเปล่า ข้าเป็นถึงขุนเชียวนะ
ฉันลาละจ่าท่านขุน
แต่เล็กจนโต เจ้าก็ต่อยตีกับเขาไปทั่ว พี่ไม่รู้จะช่วยเจ้ายังไงแล้วนะ
พี่ออมหรือไทยแต่ครั้งนี้เจ้าเดชมันหยามฉันเหลือเกิน
พ่อเดชเขาเป็นขุนแล้ว เรียกให้มันเต็มยศหน่อย ขุนเดชสุกลพัฒน์ศัตรูพ่าย
แต่ฉันไม่นับว่ามันเป็นขุนหรือพี่เข้าข้างมัน
เอาล่ะเอาล่ะ เจ้าจะให้พี่ช่วยยังไง
ไม่ยากพี่ก็ทำตามแผนของฉันละกัน
มานั่งนี่สิ ท่านขุน
ไหนว่าพระมหาอุปราชเรียกข้าพุทธเจ้า
เสด็จพี่กับเราก็เหมือนคนคนเดียวกัน มาสิ มาหาเรา
อย่านะพระพุทธเจ้าค่ะ
ทำไม เจ้ากลัวเราหรือ มา
อย่านะพระพุทธเจ้าค่ะ
หาข้านะ เจ้าพี่ ช่วยน้องด้วย
บังอาจเข้ามาในเรือนนี้แล้ว
เปล่านะข้าไม่ได้ทำนะ
เสียแรงที่ข้าไว้ใจเจ้า
เจ้าพี่ ช่วยน้องด้วย
เปล่านะพระพุทธเจ้าค่ะหม่อมฉันไม่ได้ทำอะไร หม่อมฉันเป็นผู้บริสุทธิ์
เอามันไปกุดหัวแล้วแห่ประจานให้รอบเมือง
พระพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ได้ เยี่ยงไรขุนเดชก็มีบุญคุณกับเรานะเสด็จพี่
ได้ พี่จะเว้นโทษตายให้มันเจ้าขุนเดชมีอะไรจะพูดอีกไหม
ข้าพระพุทธเจ้าถูกใส่ร้ายพระพุทธเจ้าค่ะ
เลวไหลนี่เจ้าหาว่าพระนางอมฤทัยโกหกงั้นเลย
พ่อเดช นี่ข้าช่วยเจ้าอยู่นะ เจ้ายังมาใส่ร้ายข้าอีก น่าน้อยใจไหม
มันน่ากุดหัวรีบเลือนจริงๆเลย
ดี ถ้าไม่มีใครเชื่อข้าพระพุทธเจ้าก็จะขอใช้สิทธิ์โหวต
เชิญ
ช่วยโหวตหน่อยนะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่า
ก่อนโหวตอย่าลืมถล่มไลค์ให้เกิน 10,000 ไลค์ด้วยนะคะ
โหวตกันมาเยอะๆนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เริ่มนะครับ
เจ้าโกหก